ยังไม่ตึงเลยนะ ไม่เล่น
ครับสวัสดีครับ Petanque Sports ครับวันนี้ เข้ามาในช่อง Facebook ครับ จะทำการ ไลฟ์นะครับการ shooting นะครับของผู้หมวดวันเฉลิมศรีเมืองนะครับ สถานีนี้นะครับที่กำลัง ยิงอยู่นี่นะครับเป็นสถานีที่ตีลูกในกลางครับ ระยะ6 เมตรครับ ได้ครับโดน เต็มนะครับกรรมการชัก3คะแนนชู กับบวกของเดิมที่มีอยู่19คะแนนครับ เวลานี้22ครับ ก็ยังถือว่าเป็น ยังไปได้สวยครับ กับสถานีที่3นะครับในระยะที่2ครับ7เมตร สวยงามครับ กรรมการชู3คะแนน ครับคะแนนบวกเพิ่มเป็น25ครับ ครับท่านใดเข้ามาชมแล้วก็กดแชร์นะครับส่งต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สถานีที่3นะครับในระยะที่3 8 เมตรครับ8 เมตรออกลูกดำครับกรรมการยกว่า0 ผิดลายนิดเดียวครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักเป๊ะเลยนะครับ คะแนนยังอยู่ที่25ครับ ดูระยะ9เมตร โอ้โหเต็มใบเต็มใบสกู นะครับกรรมการชู3คะแนนนะครับ28คะแนนนะครับคะแนนรวม นะครับสถานีที่3ผ่านไปนะครับคะแนนยืนไว้ที่28ร้อยตำรวจโทวันเฉลิมศรีเมืองนะครับนักกีฬาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในรายการนี้เป็นในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่42ครับ สถานที่แข่งขันก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างตรัง นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 มิถุนายนครับ และสถานี ที่ 4 นะครับตีลูกข้ามนะครับ ตีลูกข้าม ระยะที่ 1 นะครับกำลังจะออกเหล็กมาแล้วครับ6 เมตร ลอยข้ามครับลูกนี้0ครับ คะแนนยังอยู่ที่28ครับ ต่อไปเป็น7เมตรครับ7 เมตรก็ยังข้ามอยู่นิดหน่อยครับ สนามที่5นะครับสนามข้างๆกันก็น้องเลิฟนะครับ น้องเลิฟตีในนาม น่าจะเป็นกองทัพอากาศ ตอนนี้สนามน้องเลิฟก็22ครับก็กลับมาดูครับกลับมาดูสนามพี่เหลิมครับ ใน ระยะ8 เมตรครับของการตีลูกข้าม นี่ครับ3เหล็ก ติดต่อกันแล้วนะครับ ผู้หมวดเหลิมให้น้ำหนักข้าม นะครับนั่นก็แปลว่า ถ้าตีข้ามมีโอกาสโดนครับ ถ้าตีต่ำ ไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าตีต่ำโดนลูกดำก็คือนับศูนย์ตั้งแต่โดนลูกดำเลยครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องที่สุดแล้วครับ ออกลูกน้ำหนักให้พ้นไว้ข้ามไว้มีโอกาสครับ ต่อไประยะ9เมตรของตีลูกข้ามครับ นะครับข้ามเหมือนเดิมครับ หมดสถานีนะครับหมดสถานีลูกข้ามแล้ว คะแนนยังยืนอยู่ที่28สถานีต่อไปตีลูกเป้า ตีลูกเป้า นะครับถ้าตีออกนอกวงจะได้5คะแนนถ้าตีขยับแต่ไม่ออกนอกวงได้3คะแนน นะครับเบื้องต้น รายงาน แค่นี้ก่อนนะครับ มาชมการตีจริงๆ6 เมตรครับสำหรับตีลูกเป้า โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ ระยะที่1นะครับ6 เมตรได้แล้วนะครับ1เป้า ตี ระยะที่2ครับของการตีเป้านะครับตี7เมตร โอ้โหอีกคำนิดเดียวครับ เสียดายครับถ้าเป้าลูกใหญ่เท่าลูกเปตองนะโดนแล้วนะครับ โอเคสวยมากครับลอยมาสวย คะแนนยัง ยืนอยู่ที่33นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคะแนนระดับกลางถึงระดับสูงแล้วนะครับในสำหรับของผู้แข่งขันที่เข้าร่วมในวันนี้นะครับ33การตีครั้งต่อไปนะครับจะเป็นการตีที่ระยะ8เมตรครับ ของการตีลูกเป้า โอ้โหเต็มกาลาเบล นะครับลูกนี้5คะแนน ได้ขึ้นมาแล้วครับ38นะครับ นะครับทาง ผู้บรรยาย ในวันนี้นะครับเพิ่งจะมา ดูการ shooting เป็นคู่แรกๆครับเลยไม่ทราบว่าระดับที่ตีผ่านๆมา ใครตีได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ครับในเทปต่อๆไปนะครับ ในการไลฟ์สดครั้งต่อๆไปอาจจะไปนำผลคะแนนของผู้ที่มีคะแนนลำดับต่างๆมารายงานให้กับท่านผู้ที่เข้าชมได้รับทราบกันนะครับ คราวนี้ดู ผู้หมวดวันเฉลิมศรีเมืองตีก่อนนะครับ ต่อไปเป็นระยะ9เมตรครับของการตีลูกเป้าครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ระยะ9เมตรก็ลงเต็มเป้านะครับ เรียบร้อยนะครับคะแนนขึ้นไปที่43นะครับ ขอหยุดบรรยายนะครับคู่ของผู้หมวดเหลิมไว้เท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคู่หน้าครับ